คุณไทยคะ
คุณเป็นใครเนี่ย เรียกผมทำไม
ฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ คนที่นัดกับคุณไทยไว้ตอน10 โมงไงคะ
สัมภาษณ์งาน สภาพแบบนี้เหรอ เสื้อยืดกางเกงผ้ารองเท้าแตะ นี่คุณ นี่บริษัทใหญ่ไม่ใช่ตลาดนัด
ฉันขอโทษค่ะคุณไทย คือฉันเดินทางมาไกลอะค่ะ ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนมา ฉันก็เลยไม่ทันได้เปลี่ยนชุดอะค่ะ
นี่ขนาดคุณยังไม่ได้งานเลยคุณว่าไม่พร้อมซะละ คนที่จะมาทำงานบริษัทนี้เนี่ย ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีต้องดูดี ไม่ใช่มาในสภาพบ้านนอกเข้ากรุงแบบนี้ ไปกลับบ้านนอกคุณไปซะไป คุณไม่ผ่านหรอก
คุณไทยคะ
อ้าว ไอ้แก่นี่ใครอีกวะเนี่ย ไม่รปภ.ให้คนสภาพแบบนี้มานั่งหน้าบริษัทวะ เสียภาพลักษณ์หมด เฮ้ยไอ้แก ไปนั่งไกลๆเลยนะ อย่ามาเกะกะบริษัทฉัน ไป เตะหรอก เตะ
ไปสมัครมากี่ที่แล้วล่ะ
4 ที่แล้วค่ะ ที่นี่เป็นที่ที่5ส่วนมากเขาตัดสินกันแค่ภายนอก
บางคนเขาก็มองแค่ภาพลักษณ์ แต่ลืมดูที่หัวใจและความสามารถ
คุณไทยคะ มีโทรศัพท์จากบริษัทแม่ที่จีน แจ้งว่าจะมีผู้ถือหุ้นใหญ่เข้ามาตรวจเยี่ยมที่บริษัทเราวันนี้ค่ะ
ก็ดีเลยสิ เราจะได้โชว์ศักยภาพของเราให้เขาเห็นสักหน่อย ผมดูดีหรือยังคุณดาว
ดูดีมากเลยค่ะผู้จัดการ
ไป งั้นเราออกไปรอต้อนรับผู้ถือหุ้นใหญ่กันดีกว่า
ค่ะคุณไทย
นี่พวกมึงสองตัวอีกแล้วเหรอ กูไล่พวกมึงออกไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ ให้พวกมึงเข้ามาเนี่ย มึงออกไปเลยนะไอ้พวกบ้านนอก ใคร
ผู้ถือหุ้นใหญ่ไงคะ
ไม่ต้องตกใจหรอก ผมอนาวิน ผู้ถือหุ้นใหญ่จากบริษัทแม่ประเทศจีน ที่คุณเพิ่งดูถูกและไล่ผมไปเมื่อกี้
คือ ผมขอโทษนะครับคือ ผมไม่รู้ว่า
คุณไม่ต้องขอโทษผมหรอก ผมไม่ได้โกรธหรือติดใจอะไรคุณ แต่ผมแค่ผิดหวัง ที่บริษัทนี้มีผู้บริหารไร้ซึ่งคุณธรรมไร้ซึ่งความเมตตา ใช้กริยาคำพูดเสียดสีดูถูกเหยียดหยาม ตัดสินคนแค่เสื้อผ้ารองเท้าไม่ใช่สมอง ผมขอสั่งปลดคุณให้พ้นจากตำแหน่ง มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ตอนนี้ เชิญ คุณ เดี๋ยวช่วยพาน้องคนนี้ไปที่ฝ่ายบุคคลนะ อนุมัติให้น้องคนนี้เป็นพนักงานฝ่ายบัญชีคนใหม่ของบริษัท ผมสัมภาษณ์น้องเขาเรียบร้อยแล้ว แจ้งฝ่ายบุคคลไป ว่าเป็นคำสั่งโดยตรงจากผม
ค่ะคุณอาณวิน
ขอบคุณคุณอานาวินมากเลยนะคะ ที่เห็นคุณค่าในตัวฉัน
เชิญทางนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณค่าของคน ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือเครื่องแต่งกาย แต่อยู่ที่จิตใจและการกระทำอย่าตัดสินใครจากสิ่งที่เห็นแค่ภายนอก เพราะสิ่งสำคัญ มักซ่อนอยู่ข้างใน
โอ้ยเอ้ย
พี่คิวสระผมให้เจนหน่อยพี่
เอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย
สระผมให้
พี่คิวไม่อยู่ พี่คิวทำธุระข้างนอก จะสระผมใช่ไหม ผมทำให้ได้นะ
นี่ คุณเป็นพนักงานมาใหม่เหรอคะ ฉันไม่เห็นคุ้นหน้าคุณเลยอ่ะ
ก็ใช่ไง ผมเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้2 วันคุณจะมาคุ้นหน้าได้ไง จะสระผมใช่ไหม เชิญ
แค่นี้ก็ต้องดุด้วย
หายไปไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี ดาว ดาว ดาว
มีอะไรเหรอพี่
ดาวเห็นซองเอกสารสีน้ำตาลของพี่ไหมอะ
ไม่เห็นนะ พี่ลืมไว้ไหนหรือเปล่า
เออใช่ พี่ว่า พี่น่าจะทำตกที่ร้านสระผมแน่ๆเลยอะ พี่คิวคะ
ว่าไงเจน
เมื่อเช้าฉันไปสระผมที่ร้านพี่อะค่ะ พี่ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ ว่ามีซองเอกสารสีน้ำตาลตกไว้หรือเปล่า ข้างในมันมีเงิน50,000น่ะ
อ๋อได้เดี๋ยวพี่ดูให้นะ แล้วจะมาเมื่อไหร่อ่ะ
ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ เออดาว ร้านทำผมพี่คิวอ่ะ มีพนักงานมาใหม่ ดาวรู้จักไหม
ปกติ พี่คิวก็ทำคนเดียวมาตลอดนะพี่
ใช่ แต่เห็นเขาบอกว่า เขามาทำงานได้2 วันแล้วนะ
คุณ วันนี้ลูกค้าเขาลืมซองสีน้ำตาลไว้อ่ะ คุณเห็นหรือเปล่า
นี่ครับเจ้านาย ในนี้มีเงินอยู่ 25,000 บาท เจ้านายเก็บไว้ก็ดีเหมือนกันครับ
เอ๊ะ แต่เจนบอกว่ามีอยู่50,000ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้วพี่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พี่คิวบอกฉันว่ามีคนมาสมัครงานใหม่อ่ะ เห็นว่าเพิ่งพ้นโทษออกมาด้วยนะพี่
เพิ่งพ้นโทษเหรอ
พี่คิวแกก็เป็นคนขี้สงสารด้วยสิ ก็เลยรับเข้าทำงาน อีกอย่างได้ยินมาว่าแม่ผู้ชายคนนั้นน่ะกำลังป่วย
พักก่อนก็ได้นะขุน จะเที่ยงแล้ว
ไม่เป็นไรครับเจ้านาย ผมจะทำให้ร้านสะอาด ลูกค้าจะได้เข้าร้านเราเยอะๆไงครับ
ตามใจแล้วกัน เออ แล้ว แม่ไม่สบายอ่ะ เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วครับ
อืม จริงๆแล้ว คนที่มีเงื่อนไขอย่างนายเนี่ย หางานยากมากเลยนะ แต่ที่ฉันรับนายเข้าทำงานเนี่ย เพราะแม่นายไม่สบาย นายอย่าหลงผิด ไปทำอะไรไม่ดีอะ
เจ้านายพูดแบบนี้เนี่ย หมายความว่ายังไงครับ
เปล่าก็ ไม่มีอะไร ทำงานต่อเลย
แล้วนี่พี่รู้แล้วก็รีบไปเอาสิ เดี๋ยวเขาขโมยไปนะ
ไม่หรอกมั้ง พี่ว่า เราไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว อย่าไปตัดสินคนอื่นเลย จะทำให้เขาเสียหายเอานะ
โอ้ย พี่สาวของฉันนี่โลกสวยจริงๆเลย ถ้าเขาเอาไปพี่จะทำยังไง รีบไปเอาเร็ว เร็ว
อย่าลืมสิ ว่าพี่กับพี่คิวเนี่ย เราสนิทกันมานานแล้วนะ
ใช่ค่ะ พี่กับพี่คิวอ่ะสนิทกัน แต่พี่อ่ะ สนิทกับพนักงานคนนั้นไหม
โอ้ใช่ งั้นเดี๋ยวพี่รีบไปเอาก่อนนะ
เร็ว
ขุน ฉัน ขอถามอะไรนายตรงๆหน่อยสิ จริงๆแล้ว เงินในซองนี้น่ะ มีอยู่เท่าไหร่
25,000 บาทครับ
ฉันรู้ว่านายลำบาก ฉันเปิดร้านนี้มาเป็น10 ปี ที่ฉันอยู่ได้ทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะว่าฉันซื่อสัตย์กับลูกค้า
เจ้านายครับ ผมไปทำอะไรไม่ดี หรือว่าทำอะไรผิด เจ้านายบอกกับผมตรงๆได้เลยนะครับ
ถ้างั้นไม่อ้อมค้อมแล้วนะ นายเอาเงินที่เหลือ ไปไว้ไหน
พี่คิว
อ้าวเจน ฮะ ซองเงินที่เจนลืมไว้
ไม่ใช่นะคะพี่คิว เงินเกินมา25,000ค่ะ
อ้าว แล้วไหนเจนบอกพี่ว่า ในซองนี้มี50,000ไม่ใช่เหรอ
นี่ค่ะ ใบเสร็จค่างวดรถที่พี่ให้ฉันไปจ่าย
ค่างวดรถ
ถูกต้องแล้วค่ะ ทั้งหมด 25,000 บาทถ้วนๆ
งั้นแสดงว่า ในซองเอกสารก็เหลือ25,000สิ อะไร ขอโทษนะคะพี่คิว ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของฉันเองนะคะ ที่ต้องทำให้ พี่คิวเข้าใจผิดพี่ผู้ชายคนนี้อ่ะ
เอา ขุน ฉัน ต้องขอโทษนายด้วยนะที่ฉัน ด่วนตัดสินนายเร็วเกินไปอ่ะ ขอโทษทีนะ
พี่คิวคะ ต่อไปนี้เนี่ย หนูขอเป็นลูกค้าประจำของพี่ขุนได้ไหมคะ
ได้สิ ขุน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยสาขานี้ฉันให้นายดูแลนะ ดูแลลูกค้าสิเร็วเดี๋ยวฉันต้องไปดูอีกสาขาหนึ่ง ตามสบายเลยนะ เร็ว
พี่คิว
ตามสบายเลยไม่ต้องเกรงใจ
งั้น สระผมอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ
จอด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  พ่อคะ รออยู่ตรงนี้นะคะ ห้ามลงไปไหนเด็ดขาด
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง เชิญนั่งก่อนเลยนะคะ ไม่ทราบว่าชอบสีแบบไหนผ้าแบบไหนหรือว่ามีแบบไว้อยู่แล้วหรือยังคะ
พอดีว่าแฟนฉันเป็นคนผิวสองสีอะค่ะ
อ๋อได้ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวดูให้นะคะ นี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันมารับสูทที่สั่งตัดไว้ค่ะ
ดูต่อเลยนะคะ
แต่ สีนี้ก็สวยนะคะ
ขอโทษนะคะ ฉันมารับเสื้อสูทที่สั่งตัดไว้อะค่ะ
เน่ เธอเป็นใคร มายืนลอยหน้าลอยตาพูดข้ามหัวฉันแบบนี้ได้ไง ไม่เห็นเหรอว่าฉันนั่งอยู่
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า พอดีว่าวันนี้พนักงานอาจจะน้อยครับ ก็เลยดูแลไม่ทั่วถึง เดี๋ยวไงผมไปหยิบมาให้นะครับ
ได้ค่ะ ฉันใช้ชื่อพัทรดานันท์เป็นคนสั่งตัดนะคะ
ได้ครับ ลูกค้านั่งรอสักครู่นะครับ
ขอโทษนะ ฉันไม่ชอบนั่งกับคนแปลกหน้า
คุณลูกค้าครับ อันนี้เป็นชุดสูทที่ลูกค้าสั่งตัดไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ สูทนั้นสีสวยดีนี่
สูทตัวเนี้ยทางร้านของเราสั่งตัดเย็บโดยตรงเลยนะคะ คุณผู้หญิงชอบเหรอคะ
เสื้อสูทตัวเนี้ย ฉันเป็นคนสั่งตัดเอง
ไหนละจ๊ะ หลักฐานอะว่าเธอเป็นคนสั่งชุดนี้อะ
ฉันมีใบเสร็จ ฉันหาไม่เจออ่ะ น่าจะทำหล่นหาย
โอ้ย ถ้างั้นฉันก็พูดได้สิ ว่า ฉันเป็นคนสั่งตัดสูทนี้ แต่ว่าฉันทำใบเสร็จหายอ่ะ เนาะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นพยานให้ได้นะคะ ว่าเสื้อสูทตัวเนี้ยเป็นของผู้หญิงท่านนี้
นี่เธอ
คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้าสามารถเช็คใบเสร็จการสั่งได้ทางออนไลน์เลยนะครับ
นี่เธอคงเป็นเด็กใหม่สินะ ถึงไม่รู้ว่าฉันเป็นใครอ่ะ
คุณเป็นใคร แล้วมันสำคัญตรงไหนล่ะคะ ฉันก็แค่มารับสูทที่ฉันสั่งตัดไว้ ใบเสร็จในออนไลน์ก็มี คุณเป็นใครมาจากไหนเนี่ย ฉันไม่สนใจหรอก
แล้วฉันจะรู้ได้ไง ว่าใบเสร็จสั่งตัดชุดเนี้ยเป็นของจริงหรือว่าของปลอม ไหน เอาหลักฐานมาให้ฉันดูหน่อยสิ อุ๊ย มือถือหล่น เธอจับไม่ดีเอง จะมาโทษฉันไม่ได้นะ
ดูก็รู้ว่าเธอตั้งใจ
อ๋อเหรอ มีใครเห็นบ้าง
ฉันเห็นว่าเป็นหล่อนต่างหากที่ทำหล่นเอง
แต่ทำไมผมเห็นคุณผู้หญิงท่านนี้เขาทำตกล่ะครับ
นี่แกเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาพูด หุบปากไปเลยนะ
ก็ผมเห็นจริงนี่ครับ
นี่แก
เอะอะโวยวายอะไรกันหึ
ผู้จัดการมาแล้วเหรอคะ
ที่รักค่ะ ก็ผู้หญิงคนนี้สิคะรังแกฉันนะคะ ตอนแรกฉันว่าจะซื้อเสื้อสูทตัวนี้ให้ที่รักวันครบรอบของเราอะค่ะ แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเป็นของเขา ที่รักต้องจัดการให้ฉันนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะที่รัก เดี๋ยวผมจัดการให้ นี่ แกกล้าดียังไงฮะ มารังแกเมียฉันเนี่ย
ผู้จัดการครับ เสื้อสูทตัวนี้เป็นของคุณผู้หญิงท่านนี้จริงๆนะครับ คุณผู้หญิงท่านนี้เขามีใบเสร็จครับ
ใบเสร็จ ไหน ขอดูหน่อยสิ
แฟนของคุณเนี่ยเขาทำโทรศัพท์ฉันพัง เขาต้องรับผิดชอบ
ที่รักดูสิคะ มันมาแย่งเสื้อฉันไม่พอ ยังมาหาว่าฉันทำโทรศัพท์มันพังอีกอะค่ะที่รัก
ใบเสร็จคุณก็ไม่มี คุณกล้าดียังไงฮะ มาหาว่าสูทตัวนี้เนี่ยเป็นของคุณ แล้วคุณกล้าดียังไง ไม่ใส่ร้ายเมียผมเนี่ย ว่าทำโทรศัพท์คุณพัง
ผู้จัดการครับ ร้านของเรามีกล้องวงจรปิดครับ เราสามารถเช็คได้นะครับ
นี่แกกล้าสั่งฉันเหรอฮะ แกเป็นแค่พนักงานกระจอกเนี่ย กล้าดียังไงมาสั่งสอนฉัน
เป็นผู้จัดการเหรอ ดูไม่น่านับถือเอาซะเลย คิดว่าตัวเองสูงส่งมาจากไหน
ก็ฉันเนี่ย เป็นถึงผู้จัดการในเครือบริษัท PNK จะไม่ให้สูงส่งได้ยังไงล่ะ
นี่ถ้าเป็นผู้จัดการของบริษัท PNK จริง นายไม่รู้จักฉันเลยเหรอ
คนกระจอกอย่างเธอเนี่ย ฉันไม่ลดตัวลงไปทำความรู้จักหรอก เสียเวลา ดาว เอาสูทตัวนี้ใส่ถุงให้ฉันได้เลยนะ แล้วก็ออกบิลได้เลย
ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับ ผู้จัดการ คือมันผิดกฎนะครับ
คำพูดของฉันนี่แหละคือกฎ
แต่ว่า
แกไม่ต้องพูดละ ตั้งแต่วันนี้ต่อไปเนี่ย แกไม่ใช่พนักงานในเครือบริษัทของ PNK อีกต่อไป ฉันไล่แกออก
แย่งเสื้อลูกค้า ทำโทรศัพท์ของลูกค้าพัง มีกล้องวงจรปิด แต่ก็ไม่ยอมตรวจสอบ บริษัท PNK รับคนแบบนายเข้ามาทำงานได้ยังไง
ผมขออธิบายอะไรหน่อยนะ คือกล้องวงจรของเราเนี่ย จริงๆว่าไม่ใช่ไม่อยากให้คุณดูนะ แต่พอดีว่าวันเนี้ยกล้องวงจรมันเสีย
คุณลูกค้าครับ เดี๋ยวผมไปเช็คกล้องวงจรปิดให้นะครับ
หยุดก่อน แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าแกไม่ใช่พนักงานในเครือบริษัทของ PNK อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าฉันเพิ่งไล่แกออกไปเมื่อกี้ไง
พนักงานที่จิตใจดี รักการให้บริการ ถ้าถูกไล่ออกง่ายๆ ฉันคงเสียดายมาก
ท่านประธานครับ ท่านมาที่นี่ได้ยังไงอ่ะทำไมท่านไม่แจ้งผมก่อนล่ะครับ ผมจะได้ออกไปรับท่าน
พ่อคะ หนูให้พ่อรออยู่ที่รถไม่ใช่เหรอคะ พ่อลงมาทำไม
พ่อเหรอ เป็นพ่อเหรอครับ
ก็พอโทรหาลูกไม่ติด พ่อก็เลยลงมาดู แล้วไม่คิดว่าจะมาเจอเรื่องสนุกๆแบบนี้ในร้าน ชุดสูทของฉัน แกยังคิดจะแย่ง ต่อไป แกคงต้องแย่งตำแหน่งประธานฉันเลยมั้ง
ท่านประธานครับคือผมไม่รู้จริงๆนะครับ ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคุณหนูอ่ะ
จะเลิกพูดได้แล้ว ใช้อำนาจหน้าที่ แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว บริษัทฉันไม่ต้องการคนแบบนี้
แต่ว่าให้ผมได้มีโอกาสอธิบายก่อนได้ไหมครับ คือ
คุณหนูคะ นี่ค่ะ ชุดของคุณที่สั่งไว้ค่ะ เรื่องเมื่อกี้ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ
เธอก็ด้วยอีกคน
ท่านประธานคะดิฉันผิดไปแล้วค่ะ
เธอสองคน เป็นคนที่มีความคิดต่ำมาก ไม่มีจิตใจรักบริการ ประจบผู้ที่มียศสูงกว่า เหยียบย่ำผู้ที่ต่ำกว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอสองคน ไม่ได้ทำงานที่นี่แล้ว เธออีกคน ต่อไปนี้ห้ามเข้าร้านฉันเด็ดขาด
ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ
ยังจะมายืนทำหน้าเหมือนปลาหมอคางดำกันอีก ไปได้แล้ว คนแบบคุณ เป็นคนที่มีความคิดแน่วแน่มีใจรักบริการ เหมาะสำหรับจะดูแลสาขานี้
ไม่ไหวมั้งครับ
บริษัทของเรา ดูคนที่คุณสมบัติ ความสามารถมันฝึกกันได้ คุณเหมาะกับตำแหน่งนี้
ขอบคุณนะครับ
วันนี้วันเกิดพ่อฉัน เดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกัน ถ้าเกิดว่าไม่ตอบตกลงเนี่ย ฉันไล่ออกนะ
อ๋อ ครับ ไปครับ
ไป